ขึ้นเงินไม่เบามากเนาะเบาสบายสายแนวเบาเป็นป็ต YouTube, ิดียูทูบยูทูบเบอร์คือกับน้องเพื่อนนั้บรรลุธรรมไปแล้วเนาะคือสร้างรายได้รายได้แล้วเนาะยังจะเฮาดียังแบบอันอาณาผาอย่เนาะ <c oughs> โอ้ฝ่ายพี่จอฝ่ายใทางห้องก็จะเป็น,นจัดสรรเนาะ แบกขายแล้วก็ม hey, ouais, ีเงินทุกเงินทั้งหมดหลายเอยเย่มา่าซเนาะโอ้เมาแล้วเมาเหรอเมาแล้วขอบใจขอบใจมอบเบียร์มอบเบียร์ไปดิยูทูบเบอร์เนี่ยสามารถแชนแนลแล้วมันดีน่ะขึ้นเงินไหมขึ้นเงินไหมซ้ำ สบายดีทุกคนอย่าลดาเราใ่ช่องลเลากาะวันนี้จะพาทุกคนไปบึงขึ้นงานใหม่ไปขึ้นหันใหม่ของเบาปมาเนาะยูทูบเบอร์นะยูทูบเบอร์เบามาสแนลนะที่ว่า็นเวนนำกาันนเพื่อนกัได้ลุกเนปลุกซานเนาะเพื่นขึ้นของ่อนเนาอที่บ้านนาทมมนะทุกคนหิวหอมสามวันนี้เราดูที่เส้นทางไปขึ้นนาเป็นนทางใสก็ได้ัะ ทางไปกับเป้ารุ่นอนในเสื้อสีแดงเนาะแต่ว่าก่อนที่เขาจะไปฮอดเงินเพื่อนทาก็ต้องมีของฝากกอตอนเนาะนั่นก็คือเบียรทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะไปซื้อเบียเดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนเนาะทุกคนไปเลย let's go เกตได้ไหมเกตปองน้อยดิปองน้อยเนีาะเดี๋ยวมุก เราเื่อแบบเข้าทางนี้เลยดเาซ้ายเาตบ้าล่เสื้อแดงเนาะโอ้โหตงีตังยากเลยเปเลยบรณามทุกคนขึ้นเพื่นไม่เบ้ามากเาบ้าสาบสาแนวเนาะเพ่นกเป็นที่ยูทูบทูเอ่จะต่าเพื่อันบรลุธรรมไปแล้วเนาะ สร้างรได้รได้แล้วเนาะยังจะเห่าดียงแบบอันอานาผาเนาะยัะไ,ยะะยะมไม่ได้ง,งน,นะะวนันนี้ก็จนะไปนินดีกับเพื่อนเนาะงเงินไหมีส่เอนสามเนาไปกดคือคนจะวนจะิดอูมันเพ่นลังแต่ว่าข้ารเจ้ายังบ่เคยมาจาักเชื่อเนะาะว่าเราลุ้นเพื่นเคยมาละ Oh. เน,นอแล้วมันดีนะคือเงี้ยไม่คือเไม่สามารถเนาะน้องเหรอพ่อเนาภเะภรรยเพ่อเนาะสีภรรยพเพ่อเงินกับสิป่ประมาณนี้เลยนะทุกคนได้เงินจากดูยูทูบเบอร์แล้วปุ๊กเงินเด้อล่ะประมาณนี้เลยทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปกินข้าวกินน้ำทั้งนั้นนะ หลนั้นเขาก็ได้่ายหูเพื่อยืนหยันรหัสผ่านมาเส็ยะหลังจากินข้าวกินน้ำเนาะก่อนจะกินก็ะถ่ายหูกถ่ายหงอนแ้วแคะแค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 นะแต่ไปกินข้าวทุกคนจัดอาหารสุดมาให้เลยเป็นย่างเกาขวงขวงอะไรนะขวังบ้านคอยย้เนเยาว์บ้าน